สาวๆ คะ ถ้าหากว่าหนูน่ะโดนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยหลอกว่าไม่มีภรรยาแล้วหนูก็ตกหลุมรักเขาไปแล้ว เขาก็บอกรักหนูเรื่อยมานะคะ และพอหนูจับได้ว่าเขามีภรรยาแล้วเนี่ย ควรจะทำยังไงต่อ หนูควรเลิกนะคะ หนูไม่ต้องไปอาลัยอาวรณ์ผู้ชายประเภทนั้น ผู้ชายที่โกหกเราก็แปลว่าเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัว เป็นผู้ชายที่มักมาก ถึงแม้ว่าเราจะมีใจให้เขานั่นแหละ แต่เราควร move on เราควรถอยห่างจากผู้ชายแบบนี้ บล็อกได้ยิ่งดี ไม่ต้องไปติดต่อนะคะ เพราะผู้ชายแบบนี้อยู่ไป เราก็จะมีแต่ทุกข์ เรานี่แหละจะช้ำใจ เขาไม่มีทางนะคะ ที่จะเลิกกับภรรยาของเขา เรานี่แหละที่จะกลายเป็นมือที่สาม ดังนั้นแล้วทำผิดพลาด ไม่ต้องไปเสียใจ เพราะเราไม่รู้ใช่ไหมคะ รู้แล้วเราก็ควรที่จะออกห่างจากผู้ชายแบบนี้ ไม่ต้องไปติดต่อ ไม่ต้องไปให้ค่าผู้ชายแบบนี้ อยู่สวยๆ กลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเอง สักวันนะคะ หนูจะเจอผู้ชายที่ดี ผู้ชายที่โสด ผู้ชายที่ซื่อสัตย์ ครูนุชขอเป็นกำลังใจให้สาวๆทุกคนนะคะ ที่เจอผู้ชายเลวๆแบบนี้ คุณสามารถที่จะก้าวออกมาจากผู้ชายแบบนี้ได้ค่ะ